Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน DogBux ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass เปิดบริการผ่านแฟนเพจ Facebook มีบริการรับกดผลปีศาจและ game pass ใน map Blox Fruits นอกจากนั้นยังมีบริการรับเติมเพชรใน map All Star Tower Defense อีกด้วย การใช้บริการก็ง่ายๆ เพียงแค่ส่งข้อความไปที่แฟนเพจ Facebook ก็เริ่มต้นการใช้งานได้เลย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะฮะซึ่งในคลิปนี้ผมก็มีข่าวเกี่ยวกับการอัปเดต Blox Fruits มาฝากนะครับผมก็เป็นรูปนะครับผมเป็นรูปใน Discord นะก็รูปแรกนะครับเป็นรูปเหมือนมังกรนะฮะมันเป็นมังกรสีม่วงนะไม่แน่ใจว่าจะเป็นผลปีศาจใหม่หรือเปล่านะหรือว่าแบบถ้าเป็นผลใหม่ก็อาจจะเป็นผลพิษหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันสีม่วงไงสีม่วงก็น่าจะเป็นพิษใช่ไหมอันนี้คือมโนนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมมันเหมือนการเทรดของนะครับการแลกเปลี่ยนอ่ะไม่แน่ใจว่ามันเป็นการซื้อขายระหว่าง NPC หรือเปล่านะครับหรือไม่เป็นอาจจะเป็นระบบฝากของหรือไม่ก็เทรดให้ผู้เล่นด้วยกันนะครับผมอันนี้คือมโนอีกแล้วนะครับ ก็อันต่อไปนะฮะอันนี้ไม่ได้มโนนะอันนี้คือจะมาแน่ๆนะครับก็คือโลกที่3นะครับผม C3 เนาะก็คือโลกแรกก็คือโลกของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโลกที่2ก็คือ New World ใช่ไหมแล้วก็โลกที่3นะครับผมก็จะมาใหม่เนาะเห็นเขาบอกว่าโลกที่2นะฮะเกาะมันเยอะไปแล้วเขาก็เลยสร้างโลกใหม่ขึ้นมาเนาะก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับข่าวการอัปเดต 15 นะที่กำลังจะมาถึงที่มีอยู่ตอนนี้นะครับผมที่หาเจอใน Discord เนาะก็ต่อไปนะครับผมก็จะไปทำคลิปนะครับผมสุ่มผลปีศาจแจกผู้เล่นใหม่เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรบ้างเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID แรกแล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นใหม่2คนนะครับมีผู้เล่นค่าหัว514แล้วก็940อยู่1คน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ID นี้ผมจะสุ่มได้ผลอะไรไปดูกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูผลแรกของเรากันนะครับผมจะได้ผลอะไรนะ3 2 1 ป้าบ เฮ้ยโอ้มาเปิดมาก็ได้ผลได้เลยท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเอาไปแจกผู้เล่นใหม่นะครับก็ผู้เล่นใหม่เขาอยู่ทหารเรือนะครับ2คน อ่ะเจอแล้วนะครับอยู่นี่นี่เองโอ้เขาใช้ผลควันอยู่ด้วยนะครับ ผลควันมันฟาร์มง่ายอยู่แล้วอ่ะท่านผู้ชม ให้เขาใช้ผลควันไปแล้วกันเนาะ ไปแจกที่เกาะลิงดีกว่านะครับเกาะลิงมีคนเยอะอยู่ อ่ะเจอแล้วนะครับผม คนนี้เขาก็ใช้ผลทรายอยู่นะท่านผู้ชม ผลทรายมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ เราจะแจกใครดีล่ะทีนี้ วันนี้เขาใช้ผลทราย คนนู้นเขาใช้ผลควัน ไปดูที่เกาะกลางดีกว่าเราเห็นคนที่เกาะกลางนะครับ ค่าหัวเยอะอยู่นะ 2,500,000 คนนั้นน่ะ คนนี้ค่าหัวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เอาไหมอ๋อคนนี้เขาใช้ผลน้ำแข็งอยู่แล้วด้วยอ่ะ เอาไป ไม่รู้จะไปให้ใครแล้วนะครับผู้เล่นใหม่ก็ มีแต่คนมีผลสายโลเกียกันทั้งนั้นเลยก็ให้คนนี้ไปแล้วกันเนาะเหมือนจะเลเวลสูงหน่อยนะครับ ค่าหัว 26,000 เขามีผลน้ำแข็งอยู่แล้วด้วยนะครับ ให้เขาไปเผื่อเขาไปแจกคนอื่นนะครับผม โอเคก็เอ้ย FC เราด้วยเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราย้าย ID สุ่มมาดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูผลต่อไปว่าเราจะได้ผลอะไรนะฮะไป โอเคครับผมก็ ID นี้เป็น ID ที่2นะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นค่าหัว400อยู่1คนนะครับ นี่นะครับ น่าจะอยู่ที่เกาะลิงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ID นี้ผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับผมไปดูกันเลย ชึบ ใช่คนนี้ปะเฮ้ยเขาสุ่มได้ผลโมจิ คนนี้สุ่มได้ผลโมจิท่านผู้ชม โอ้ ดวงดีแท้มาเดี๋ยวเราสุ่มบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไร เราเห็นผลโมจิเราก็อยากสุ่มได้ผลโมจิบ้างนะ มาดูกัน3 2 1ป้าบโอ้โหผลช็อปนะครับผมโอ้อย่างเกลือเลย อย่างเกลือเลย เอ้า ถือผลโมจิมากินโชว์เพื่อนเฉย ถือผลโมจิมากินโชว์เฉยเลยโอเคก็ผลที่2เกลือนะครับผมก็มาดูผลที่3กันดีกว่าว่าเราจะได้ผลอะไรเนี่ยไป โอเคครับผมก็ ID นี้เป็น ID ที่3นะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นใหม่ค่าหัวศูนย์ด้วยนะครับ ค่าหัวศูนย์อยู่แถวนี้ปะ ไม่ได้อยู่ที่เกาะแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ID ที่3เราจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ โอ้ตรงนี้มีตีกันด้วยท่านผู้ชม มีว่าคุมหนวดดำด้วยนะครับผมว่าผมไม่รอดแน่เลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรใน ID นี้นะครับ ป้าบ โอ้ผลหนาม <laughs> อย่างเกลือเลย อย่างเกลือเลย อ่ะฟุตพลีทเอาไปผลหนามนะครับผม เกลือเกินเกลือเกิน โอเคก็เกลือ2 ID ติดเลยนะครับเดี๋ยวมาดู ID ที่4กันดีกว่าว่าผมจะได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่4แล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นค่าหัว970อยู่1คนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ID นี้จะได้ผลอะไรนะครับเกลือมา2 ID ติดแล้วท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ID นี้ผมจะสุ่มได้ผลอะไร 3 2 1 ปาบ โอ้ ผลหนามอีกแล้ว ผลหนามอีกแล้วท่านผู้ชม ไม่กล้าแจกเลยอ่ะผมโยนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวมาดูอีก ID นึงดีกว่านะครับว่าจะได้ผลอะไรใน ID ที่5นะครับ โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่5แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีผู้เล่นใหม่ค่าหัว51คนนะเป็นฝั่งทหารเรือนะครับก็เกลือมา3 ID ติดแล้วนะครับอ้าวผลเกิด โอ้หาผลก่อนดีไหมเนี่ยแล้วค่อยไปสุ่ม เกาะไหนนะ ไปทางนู้น เดี๋ยวไปหาผลก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยไปสุ่มนะฮะ เจอแล้วผลบาเลียท่านผู้ชมเฮ้ยใช่ผลบาเลียมองไกลๆเหมือนผลบาเลียนะที่ไหนได้ผลน้ำแข็งโอ้เราได้ผลดีแจกแล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องสุ่มไปเอาไปแจกผู้เล่นใหม่กันดีกว่านะครับ อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม เหมือนจะไม่อยู่ที่เกาะทหารเรือท่านผู้ชม ไปอยู่ไหนอะ ยังอยู่ไหมก็ยังอยู่นะครับ เกาะทหารเรือไม่มีอะ อยู่ที่เกาะลิงปะ ใช่ปะ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่คนนี้ คนนี้ค่าหัวเท่าไหร่อ่ะ คนนี้ค่าหัว 3,000 นะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าตีเราสิ หนีกันหนีกัน โอ้ ผลเกือบหาย ว่าจะแจกคนนู้นซะหน่อยนะครับ ไม่ได้แจกคนนู้นแล้วอะ แล้วเขาไปอยู่ไหนอะ ไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่มีอ่ะ เขาไปอยู่ตรงไหนนะ เกาะกลางปะ คนเดิมนี่นะ ใช่ไหม คนเดิมปะ คนเดิมนะครับเราไม่เจอเราให้คนนี้แล้วกันท่านผู้ชม โอเคเราให้คนนี้ไปแล้วนะครับคนนี้ค่าหัวก็แค่ 3,000 เองนะครับ ตามหาคนอื่นไม่เจอนะครับ โอ้เสียดายจัง หาไม่เจออ่ะเดี๋ยวผมขอย้ายเซิร์ฟไปสุ่มอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะใช้ ID นี้นะครับสุ่มเป็นแบบ ID สุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันเนาะไปย้ายเซิร์ฟกัน โอเคครับผมก็ย้ายเซิร์ฟเรียบร้อยเซิร์ฟนี้นะครับมีผู้เล่นใหม่ค่าหัว100แล้วก็300ด้วยนะครับเป็นฝั่งทหารเรืออีกแล้วนะครับ เราไปสุ่มผลกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ ชึบ มาดูกันนะครับ ID ที่ 5 ในการสุ่มผลนะครับผม 3 2 1 ป้าบ อ่ะผลไอฟุตนะครับผมเหมือนผลที่หาได้เมื่อกี้นี่เลย ว้าว ไปเอาไปแจกนะครับอยู่ที่เกาะทหารเรือหรือเปล่านะ เหมือนจะขับเรือออกไปแล้ว ลำนี้นะครับ นี่แหละลำนี้แหละโอ้ยมี2คนเลยอะครับ มี2คนเลยอะ ให้คนไหนดี คนนี้ค่าหัว100คนนี้ค่าหัว300ให้คนนี้แล้วกันคนที่ขับเรืออยู่นะครับอ่ะเอาไปผลปีศาจให้ โอเคแจกไปแล้วนะครับคนนี้ค่าหัวน้อยสุดค่าหัว100นะครับโอเคก็จบแล้วนะครับผมสำหรับภารกิจวันนี้นะครับโอ้ยสุ่มผลปีศาจแจกผู้เล่นใหม่นะครับผมโอเคก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.